สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเฟโกเวอร์วิลเลียนประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ในดีพีบัต NoBoDyX และตอนนี้พลังของพี่บัตเป็นอันดับสองของเซิร์ฟแล้วนะครับแล้วมาดูกันครับวันนี้จะมารีวิวเฟโกตัวเดียวนะ <laughs> นะครับผม crit rate สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กับ เอ็ม เอ ที เค แปดหมื่นสองพัน จะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาล่ะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมไม่เคยลองเฟโกเซิร์ฟไทยไม่รู้ว่า meta มันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเคยลองแล้วจากไลฟ์ที่ผ่านมากับคลิปที่ผ่านๆมานะครับญี่ปุ่นก็พอเล่นได้เพราะว่ามัน มันมีแต่ real time นะมันไม่มี พี วี พี นะครับเดี๋ยวเฟโกไปลุย พี วี พี เซิร์ฟไทยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก ไอ ดี พี่บัต nobody พลังอันดับสองของเซิร์ฟนะครับซึ่งผมจะมารีวิวเฟโกตัวเดียวแต่ว่าผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวห้าดาวการ์ดห้าดาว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 แถมพลังเท่ากันด้วย พลังเฟโกกับพลัง เจเมเรโอพลังเท่ากันนะครับเออแปลกมากตัวห้าดาวการ์ดห้าดาวตัวห้าดาวการ์ดศูนย์ดาวแต่นี่การ์ดการ์ดกันคีขั้นสองนะครับเพิ่มอัตรากันคีไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวห้าดาวการ์ดห้าดาวสำหรับโดโรธีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับโดโรธีแล้วก็ นี่เลยชาร์ลอตการ์ดห้าดาวเฮ้ยคาโนด้วยนะเออนี่เผยไตหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคจูเลียก็ห้าดาวตัวห้าดาวการ์ดห้าดาวหมดครับสำหรับพี่บัตนะครับผมแต่วันนี้เราจะไม่ได้รีวิว ไอ ดี พี่บัตมากมายนะครับจะรีวิวเฟโกเป็นหลักนะครับอันดับจันอันดับทีมก็เป็นพลังอันดับสองนะครับตอนนี้ของอันดับเซิร์ฟไปลุย พี วี พี กันผมจัดทีมมาแล้วเดี๋ยวนะ โอเค อ่ะมาอันดับเจ็ดสิบแปดอยู่ตอนนี้ก็มี มีป้องกันชนะบ้างมีป้องกันแพ้บ้างนะครับผมแล้วก็มีโจมตีชนะด้วยนะครับผมโจมตีตอนแรกไม่ได้ทีมนี้นะไม่ได้ทีมที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ผมจัดขึ้นมาใหม่นะครับผมผมจัดมาเป็นทีมเฟโกเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยมาดูกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น พี วี พี เนี่ย สมมุติว่าถ้าเป็น พี วี พี มาเจอทีมอย่างเงี้ยจะชนะทุกทีมเลยหรือเปล่าถ้าเรากดมือแบบว่าเราเจอบอทเนี่ยถ้าเจอบอทจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเฟโกเอาล่ะเดี๋ยวไปดูของเฟโกก่อนเออลืมไม่ดูเฟของเดี๋ยวคนสงสัยว่าอยากดูของเฟโกเป็นยังไง เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเออก่อนจะไปรับชมคลิปกันกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปนี้ต่อๆไปนะครับผมเออคนเดี๋ยวนี้คนกดไลค์น้อยนะครับ ก็ เอ ที เค ไม่เน้นนะครับไปเน้น เอ็ม ที เค แปดหมื่นสองพัน นะจริงๆสลับของตัวอื่นมาใช้ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้จัดไว้เป็นอย่างนี้นะครับผมแม่นยำสามร้อยเจ็ดสิบนะ crit rate สองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมาก damage cri เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ crit rate ไม่สน speed หนึ่งร้อยแปดนะครับก็ อ่ะก่อนไปดูของสวมใส่มาดูพรสวรรค์กันก่อนพรสวรรค์ที่ใส่นะครับตรงนี้เป็นโจมตีเวทกับความเสียหายที่ทำนะครับส่วนอันนี้เป็น เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ damage คีนะครับส่วนป้องกันนะครับป้องกันเป็นป้องกันเป็นค่า def def กับ M damage rate นะครับเป็น damage rate นะครับแล้วก็ส่วนใส่ก็เป็นการ debuff กับพลังชีวิตสูงสุดเป็นเรื่องปกตินะครับผมต่อมาก็เป็นเลือดกับความเร็วนะครับผมแม่นยำกับปิดกั้นต่อ debuff แน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นสามัญประจำบ้านอยู่แล้วนะครับต่อมามาดูอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างครับอันนี้ให้เดาก็คือน่าจะเตรียมของให้ ลูเมียเลยเนี่ยเพราะว่าจัดทีมเหมือนของผมเลยนะครับผมก็คือดาบดาวกับ จอกอดาวจอกอดาวเป็นค่าที่หาเพิ่มไม่ได้ในเกมนอกจากเซตอุปกรณ์เพราะฉะนั้นทำค่าจอกอดาวมันก็จะดีนะครับผมเพราะว่าจอกอมันหาไม่ได้ไงเออนะครับผมก็เป็นเซตจอกอดาว แล้วก็ดาบดาวนะครับแล้วก็เป็นชิ้นเล็กหกชิ้นนะครับประกอบกันไปเอามาดูประดับกันก่อนครับประดับก็จะเป็น crit rate อันนี้เป็นเป็นต่างหูที่เป็นขอบขอบ เป็นขอบฟ้านะครับขอบทองเนี่ยจะให้จูเลียนะครับขอบทองไปให้จูเลียแล้วก็เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์จะเห็นเห็นได้ว่าให้กับแอสตานะครับผมก็เป็นขอบทองเป็นให้แอสตาไปนะครับผมก็จะเป็นขอบฟ้านะครับสำหรับเซต เอ็ม เอ ที เค นะครับ เอ็ม เอ ที เค มาตรงนี้มีแม่นยำนะครับมีป้องกันมี เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ปกติด้วยนะครับผมอันนี้ เอ็ม เอ ที เค ปกติ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีแล้วก็แม่นยำเช่นกันนะครับแล้วก็แหวนอัตรา critical นะครับ เอ็ม เอ ที เค หัวใจแม่นยำและ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นสามค่าที่ต้องเอานะก็คือค่า เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ปกติแล้วก็ค่าแม่นยำนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปที่แม่นยำนะสำหรับประดับนั่นเองนะครับผมต่อมาครับชิ้นแรกครับเป็นเจาะก่อดาวนะ crit rate ไป สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเกือบเต็มนะครับผม เอ็ม เอ ที เค เอส เอส นะแล้วก็มาปลุกเสกก็เกือบเต็มเหมือนกันนะครับผมก็ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง มันเต็มที่แปดนะ มันเต็มที่แปดนะครับผมก็เกือบเต็ม damage cri นะครับ เก้าจุดสองหนึ่ง นะครับแล้วก็มี def ห้อยมาแล้วก็ crit rate สำหรับชิ้นใหญ่อยู่แล้วนะครับผมก็ สิบสี่จุดหกเก้า มันเต็มที่ สิบห้า นะ สำหรับ crit rate นะครับผมโอ้โหเกือบเต็มนะครับต่อมา เอ็ม เอ ที เค ครับแล้วก็เป็น เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จาก B นะแต่เน้นไปที่โอ้โหชิ้นนี้ชิ้นนี้เหมือนกับว่า เอาเน้นปลุกเสกเต็มไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า เออไม่ได้เอา S ด้วยนะเออจะเห็นว่าไม่ได้เอา S ด้วยนะ เออนะครับผม ไอ ดี ของพี่ปัดค่อนข้างจะเฉลี่ยของไปให้กับตัวอื่นเยอะนะครับไม่ไม่ได้เน้นสุดไปตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมแต่เน้นสุดไปที่นั่นแหละของแอสตานั่นแหละ นะครับผมก็ให้จูเลียสอยู่ เออก็ไม่ได้เต็มนะ C ด้วยซ้ำนะครับ crit rate นะครับเออทรัพยากรมีจำกัดนะครับ เอ็ม เอ ที เค เอส นะครับอันนี้ damage cri เน้นเน้นแบบ เน้นค่าให้มันแบบต้องใช้จริงๆอ่ะเนี่ยไม่ได้มีแม่นยำด้วยนะ ไม่มีแม่นยำด้วยนะเน้น crit rate crit damage แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค นะครับทุกชิ้นนะครับแล้วก็มี เอ ที เค เอ ที เค ปกติด้วย เออมีห้อย เอ ที เค ปกติด้วยนะครับเพราะว่า skill ของเฟโกอ่ะมันเป็น เอ ที เค ปกติด้วยคำนวณมานะครับก็เป็น cri rate เหมือนกันเน้นไปที่ cri rate อย่างเดียวเลยเน้นตีติด cri ไปก่อนนี่ก็ cri rate ครับ เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri rate แล้วก็ cri res นะครับมีแม่นยำโผล่มาละตรงนี้นะครับผมแล้วก็ cri rate อีกแล้วนะครับผมโหน่าจะเน้นที่ cri rate อย่างเดียวเลย เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เห็นไหมไม่ได้ ไม่ได้เอา S ครับเอา A แบบ A เยอะ A เยอะ A ตรงไว้ก่อน A ตรงไว้ก่อนนี่อ่ะชิ้นนี้สวยนะครับชิ้นนี้สวย เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง cri rate สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด damage res ยี่สิบห้า cri damage เจ็ดจุดหนึ่งสาม และ cri rate อีก สิบเอ็ดจุดแปดสี่ นะครับชิ้นนี้ไม่น่าจะสวยแล้วมันจะถัวเฉลี่ยให้กับชิ้นอื่นนั่นเองนะครับผมชิ้นนี้น่าจะทำมานานแล้วล่ะเพราะว่าเป็นเซต cri rate นั่นเองนะครับผมต่อมาชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ก็ cri rate cri rate เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ cri damage นะครับ เอ็ม เอ ที เค ห้อยมาตรงนี้ด้วยนะครับผมต่อมาชิ้นนี้ครับหัวใจนะครับเลือดนะครับไม่ได้ปลุกเสกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ cri rate นะครับ cri damage เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ cri rate cri rate ห้อย cri rate ทุกอัน ห้อย cri rate ทุกอัน เออห้อย cri rate ทุกอัน เอ็ม เอ ที เค ก็ถือว่าสุดเพราะว่ามีประดับนะครับผมมีประดับ cri rate ก็ประดับมันที่นี่ถ้าเกิดเอาประดับทองมาได้ก็จะโหดกว่านี้นะครับแต่ว่านั่นแหละมันเน้นที่ เอ็ม เอ ที เค เพราะว่าประดับทองไปให้กับไอตาไปแล้วนะครับผมก็เลยได้ cri rate มาที่ สองร้อยสี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ cri damage ก็ค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าบวกมา สี่สิบหก เลยทีเดียวเชียวเพราะว่า cri damage เริ่มต้นของเฟโกมันน้อยนะครับผมอ่ะไปดูกัน พี วี พี ผมว่าอยากลองมานานแล้วว่า พี วี พี เซิร์ฟไทยเจอบอทจะเป็นยังไง ไปครับตรงนี้อัปเดตหน้ามีอะไรบ้างยังไม่รู้ครับผมยังไม่รู้แผนเลยนะครับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟใครครับพี่วิกี้นี้ไงวิกี้โชว์ให้ดูแล้วอ่ะมาเจอทีเขียวโลเจอเวโต้ด้วยว่ะจะเป็นยังไงเนี่ย มาประสานก่อนเลยใส่ใส่มิโมไหมใส่มิโมแล้วกัน ประสานเอาเอาคงกระพันให้เฟโกก่อนครับตรงนี้ แล้วก็ buff ความเร็วให้เฟโกครับเฟโกจะได้ ulti ไวๆเออ เพิ่มพลังโจมตีอ้าวแต่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดไปเพิ่มให้กับ ไอ้นี่วะโนเอลวะ เออโอเคเอา skill สองไปก่อนเพราะเฟโกยังมีคงกระพันอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่ะเฟโกมายัด ulti ไป บึ้มแรงไหม อืมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ติดโล่อยู่นะเอาล่ะตรงนี้เรายังมีอมตะอยู่ดีนะครับผม มิโมฮิวมาครับแต่ติดเผาไหม้อยู่ กลาง skill สองครับ โนเอลเอาล่ะต้านทานความเสียหายปล่อยมันมาสวนแน่นอนครับ สวนป่ะอ้าวไม่สวนว่ะอ้าวทำไมไม่สวนวะ ปึ๊บมา นะเพิ่งติด buff โต้กลับก็ตรงนี้เอาล่ะฟื้นฟูเลือดขึ้นมาครับตรงนี้ โดนยุยุต่อย skill สองไปเอาล่ะติดเผาไหม้ไป ตรงนี้ ulti ไปเลยแล้วกันก็จะได้เคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นมาแต่เคาน์เตอร์จะไปโผล่กับอ่ะโอเคยังโผล่กับเฟโกนึกว่าโผล่กับโนเอล เอาล่ะตรงนี้ คงกระพันให้เฟโกไปเลยครับ เพราะเฟโกไม่มีคงกระพันละยัดไปเลย แล้วก็ ยั่วยูไป ยั่วใครได้ยั่วได้แค่เวโตตัวเดียวด้วยเอาล่ะตรงนี้เอาล่ะแล้วติดเผาไหม้ไปเรื่อยๆครับประสานมาเฟโกติดคงกระพันอยู่ครับสวนครับตรงนี้สวนครับ เอาละตีมาก็สวนนี่ครับบึ้มบายเอาล่ะเริ่มแรงครับเริ่มแรงตรงนี้ตีมาไม่ได้ใส่ไม่ได้ตีใส่เฟโกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ติดยั่วยูครับติดเสกต้นไม้สวยครับ เอาละตีมาติดยูยูโนเอลครับเฟโกครับแน่นอนว่า ประสานก็ได้โอ้ยแต่ว่ามานาจะกลับมาแล้วว่ะตอนนี้ติดยูยูมิเมโลโอครับอ่ะลองตีธรรมดาใส่เมโลโอก่อนก็ได้เอายูยูไป เอาละตรงนี้ประสานครับประสานใส่ อ่ามิโมครับเอาให้ตุยไวๆติดเผาไหม้ไป แล้วก็ฟาดไปมิโมเดี๋ยวมิโมติดยูยูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมิโมทำอะไรไม่ได้นอกจากตีธรรมดาครับแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาแล้วก็ buff ความเร็วให้เฟโกเหมือนเดิมครับตรงนี้ แต่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดไปให้เพิ่มกับโนเอล อ่าได้สองอย่างคือยูยูเอ้ยตีตีน่าจะแตกเลย อ่าแตกจริงด้วยเพราะว่าโนเอลเป็นสาย damage นะครับผมโนเอลเมื่อกี้ครบ stack นะครับครบ stack ก็เลยตีไปเอามิโมตายก่อนนะครับต่อมาเฟโกจะเฉิดฉายแล้วเฟโกจะเฉิดฉายแล้วตรงนี้หลังจากนี้นะ มาเผาไหม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ulti จาก ชาร์ลอตมาครับ เอาละแล้วก็ได้แห่งโชคชะตาครับเดี๋ยวเฟโกจะได้ ulti ละตาหน้า เอาตรงนี้ ยังไงโนเอลก็ตายหรือเปล่าครับถ้าโนเอลจะตาย ล้างโล่ไปก่อนเลยไหมดีไหมเนี่ย ไม่เอาเราเฟโกจะเฉิดฉาย skill สองก่อนแล้วกัน เออเฟโกจะเฉิดฉาย ulti ไปยัดหน้าไปเฟโกจะได้เคาน์เตอร์นะครับ เฟโกได้เคาน์เตอร์มา มา ultimate skill ใส่ ชาร์ลอตก่อนแล้วกัน ยัดหน้าไป ปึ้งไปหืมแรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ buff มาครับเฮ้ยเฟโกเอาเรื่องอยู่อะ เฟโกเอาเรื่องอยู่ต่อยหมัดมาเคาน์เตอร์ไหมอ้าวเฮ้ยเฟโกตาย เรียบร้อยฮะแตกฮะ โอ้โห รู้สึกจะอยู่นานไปเอาแล้วงี้ทำไงอะเนี่ย น่าจะสู้ไม่ได้แล้วป่ะถ้าเซิร์ฟไทยเป็นอย่างนี้เหรอวะ บอกว่าเรายังแรงไม่พอ เรียบร้อยยอมแพ้โอ้โห รออะไรมาถึงก็ลื่นเลย เล่นไม่เป็นว่ะเซิร์ฟไทย หรือว่าต้องจัดกับทีมอื่นวะขออนุญาตรี เอฟ ซี หงิด ยังไงเขียวล้วนอีกแล้ววะ เฮ้ย หรือว่าเราต้องเปลี่ยนทีมวะ อืม จริงๆแดงล้วนก็ได้แพ้เขียวเมเลถึกใช่ไหม อืม ยังไงดี หรือว่า เออแต่มันต้องเป็นสีสีต่างกันสำหรับเฟโกนะครับต้องเป็นสีต่างกัน โอ้แย่เลยว่ะ คิดไม่ออกเลยนอกจากเอาแอตตามายืนตรงนี้แต่มันจะไม่ได้คงกระพัน หรือว่าเราจะไม่เจอเราจะไม่เอาเจอเขียว แย่แล้ว ขออนุญาตถามนะครับพี่กายไปไหนพอดีพี่อัดคลิปอยู่อะ พี่กายพักแล้วครับพี่กายขอพักก่อนครับ เฮ้ยไม่เคยซ้อมด้วยนะสิ ลองลองสู้อีกทีหนึ่งไหมโหแต่แต้มเขาเยอะเหลือเกินแต้มเขาสี่พันสามอะ น่าจะลื่นอีกทีโอ้โหลื่นแน่ๆเลยว่ะขอโทษนะพี่บัส <laughs> รีดีไหมเนี่ย รีดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะดูอยู่วะ มิโมแมกนาเหรออ่ะมีคนมาบอกเอามิโมแมกนาเหรอ มิโมแมกนาต้องใส่ของไหม นี่เหรอ
私にお任せください。
เออได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ มิโมใส่เซตดอกไม้ปะ
あら、楽しそうな声が聞こえますわ。
อ่าโอเคเซตดอกไม้ความเร็วโอเคมิโมแมกนาโอเคอ๋อใช่ใช่ใช่เขาแมกนาทำเผาไหม้ก่อนเลยเออ โอเคเออมาลองดู เนี่ยแหละเออจริงๆ ไอ ดี พี่ก็ทำได้นะถ้าเกิดมีเฟโกเพราะว่า เพราะว่าพี่มีแมกนาห้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มีมิโมด้วยมิโมกำลังปั้นอยู่ตอนนี้ นะครับมาถึงประสานใส่มิโมเหมือนเดิม ปึ๊บไป โอเค ติดเผาไหม้แบบซ้ำซ้อน Purify มาทูตแห่งลมยิงใส่ อ๋อโอเคยิงใส่โนเอล เราทำ stun ใส่ได้สองตัว stun ยูโน่ก็ได้ stun มิโมก็ได้ stun stun ยูโน่เลย stun ยูโน่ก่อน ต่อไป มิโมเขาชุบชุบใครไม่มีชื่อชุบ มิโมเราฮิวได้ครับฮิวโนเอลขึ้นมา แล้วก็จะได้พลังโจมตีเวทเพิ่มด้วยจากการ์ดแล้วก็ยัดใส่มิโมไปเลย แบมโอเคเริ่มไม่ค่อยลดเขาติดโลอยู่ไม่เป็นไร นะ แล้วก็ถึงตาของ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมันหาย stun ไปแล้วเหรอ ทำไมมันหาย stun ไปแล้วล่ะ ยูโน่ยูโน่ยังมีคงกระพันอยู่ เอาไงดี มันเป็นยังมีเผาไหม้อยู่ไหม มีเผาไหม้อยู่สาม stack stun ยูโน่ stun ยูโน่ต่อ ยูโน่ยังมีคงกระพันอยู่ ลักเขียวสายเคาน์เตอร์ไหมครับ น่าจะสายคงกระพันครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผม เอาละสวยครับเอามิโมให้ลงก่อนนะตรงนี้ อ่าตรงนี้เอาละ มิโมฮิวตัวเองขึ้นมาโอเค มิโมตีธรรมดาเพราะโดนยูยูอยู่ เฟโก เฟโกได้แค่สองอ่ะ บับ โดนยูยูนี่มันแย่จริงว่ะ ตีสวนแต่ไม่กระจาย อืมประสานก็ได้นะ เอายูโน่ลงไปก่อน โอ้ไปไม่ลงด้วย โอ้โหโดนโล่อีก ตัดสินใจพลาดจังหวะนี้ มา ได้อยู่มั้งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ติดยูยูมิโมสวยครับมิโมชุบไม่ได้ครับ สวยครับจังหวะนี้แล้วเฟโกมารีวิวยังไงวะเนี่ย รีวิวเฟโกยังไงครับ <laughs> เฟโกบอกยังไม่ทำอะไรเลย เฟโกยืนอยู่เฉยๆเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย อ่าเอ้ยติดมิโมแรงอยู่ติดยูยูด้วยสวยครับ จังหวะนี้เอาละเฟโกบอกได้เฉิดฉายแล้วเว้ย เอา stun ไปโอเคเออรีวิวอะไรครับรีวิวแม็กนาครับผม รีวิวแม็กนาครับผมจังหวะนี้เฟโกบอกว่าไม่ได้เคาน์เตอร์เลยอะ ไม่มีประสานฮิวฮิวเพิ่มพลังโจมตีเวทไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะเฟโกอ่าอย่างน้อยก็ข้ามมิโมได้เหรอวะ อย่างน้อยก็ข้ามมิโมได้เหรอวะ เฮ้ยแต่ทีมนี้โอเคทีมนี้โอเค โหคนดูตั้งหกสิบกดไลค์หน่อยได้ไหมฮะคนกดไลค์ไม่ถึงสิบ เออจะได้มีคลิปคุณภาพต่อไปนะครับผม เราเวโตเลยไหมล่ะ เวโตไปเลยไม่ตายไม่เป็นไร ประสานไปดีจาน เออสวัสดี Rising Hope ด้วยครับตรงนี้ติดอมตะครับ เอาละเรากด auto ได้แล้วนี่จังหวะนี้ กด auto เลย เราแบบปล่อยชิวปล่อยชิว แบมโอเค ติดเผาไหม้แล้วหวดไปต่อติด stun ยังไงจิ้มไปแต่ครับเหลือแค่ชาลอตตัวเดียว โอเคเลยพอเปลี่ยนทีมแล้วโอเคเลย มิโมบอกขอฮิวหน่อยฮิวไอ้ขอชุบหน่อยชุบใครไม่ไงเฮ้ยดู damage กัน ดู damage กัน เออ ฮึบ เฮ้ยเฟโกทำ damage ไปล้านเจ็ดเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่มา ฟิช โอ้ยเจอเจอแดงล้วนเฮ้ยเจอเจอเจอแอตตาแม่มดมาลองดูดิ มาลองดูดิ ไหวหรือเปล่า ตาแรกเอาจริงๆถ้าเกิดเราเล่นทีมนี้น่าจะไหวอยู่นะ โอ้ยยูโน่ด้วยหุยไม่เห็นนาน ไม่เห็นมานาน ใส่ยูโน่ก่อนเลยป่ะ ใส่ยูโน่โอ้ยูโน่ถึกจัด ยูโน่ถึกจัด ยูโน่เปียงไข่ต้องเปียงบนโนเอลวะเออโนเอล เอ็ม ที เค เยอะกว่า มา ยัดหน้ามา เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเอามิมเอาโนเอลไปไป เอ็ม ที เค เยอะกว่ามันจะได้เป็นเล็งไปที่โนเอลส่วนเฟโกเน้นเน้น crit rate เออเน้น crit rate งั้นก็ไปก่อนเลยละกันยูโน่ยูโน่คุงไปก่อนเลย turn พิเศษใส่ นี่ละกันจะได้ติด stun โอเค เอาล่ะแม่มดมาเลยเปล่ามาเลยว่ะแต่เรามีอมตะครับเรามีคงกระพันด้วยนี่ตีสวนนี่ตีสวน เอาดิ เอาดิ ตีไปเราได้ฮิวครับเพิ่มพลังโจมตีเวทเอาล่ะเคาน์เตอร์จะจัดเพราะเรามีคงกระพันครับผม ตีสวนครับเปี้ยงครับโอ้โหแม่มดลงไปนอน หมัดหมัดนี้ขอให้นายเปี้ยงไป แล้วก็ แม็กนาโดนยั่วครับ แล้ว แล้วยังมาติด stun อยู่สวยครับชาลอตนี่ตาย แล้วก็เรียบร้อยเฮ้ย ใช้ได้นี่ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ อันนี้นับว่าใช้ได้ครับเฟโก เฟโกกับแม็กนาครับคู่หูคู่นรก หนึ่งล้านเบาๆเอาเรื่อง ต่อต่อต่อเฮ้ยเจอแอตตามืดแล้วป่ะ แอตตามืดว่ะเป็นไงวะอยากรู้เหมือนกัน แอตตามืดว่ะ ตีติดขี้ มา พี่บัสเติมเองหมดเลยครับเกมนี้เกมนี้พี่บัสเติมเองหมด พี่บัสเอาเรื่องอันนี้พี่บัสเอาเรื่อง อ่ะใส่ใครดี ประเด็นเลย ต้องวานเนซ่าก่อนปะ วานเนซ่าต้องไปหวันก่อน ไม่เป็นไรเรามีคงกระพันอยู่แล้ว เอาล่ะเราสู้แอตตายังไงอย่ามาดูกัน แอตตาทำได้ ติดให้มันติด anti ไปเลยหรือไม่วะ พี่บัสซัดยับครับเออสวย หรือว่าใส่ ใส่วาเนสดีวะใส่วาเนสดีกว่า ต้องเอาวาเนสให้ตายก่อนเดี๋ยวมันคงกระพันใส่แอตตาจะยุ่งเอา อ๋อติด stun มาแอตตาปาดมา เออเรียบร้อยแตก อ๋อมันไม่ได้เล็งที่เฟโกอะทีนี้ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ชุบชุบได้ชุบชุบได้ก็ชุบ ชุบขึ้นมาโอเค โหนยลงมาต่อประสานครับมาแล้วมาแล้ว ติด stun เออติด stun เอาล่ะเราต้องรีบให้ ไอ้นี่ตาย วาเนซ่านะวาเนซ่าต้องรีบไปหวานแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยประสานไม่เป็นไรหวดไปก่อน ผมไม่ติดตันแล้วว่ะ เอาว่ะ เอาไงอันมาแล้วคงกระพันแต่คงกระพันตัวเองครับโอเค ป้าไป โอเคสวยอยู่ ตาจิ้มมาโอ้โหแตกเลยเหรอมิโมบอกขอชุบอีกทีนึงได้ปะ สวนยังอ่ะมันไม่สวนว่ะ มาขอชุบอีกที นี่ไงมีโมมีเซตดอกไม้ครับเซตดอกไม้นี่พี่กำลังทำอยู่เลยนะ อันนี้ติดยั่วยุก็ได้แล้วแต่แม็กหน้าก่อน แม็กหน้าก็ติดอมตะไปเฟโกบอกถึงเวลาแล้วล่ะ ulti เลยแล้วกัน แบมโอเค มา แล้วก็จังหวะนี้ เดี๋ยวโนเอลเราจะได้ประสาน ต้องลด turn เดี๋ยวนะ stun ป่ะ stun อยู่โอเค มาทีนี้แหละแอตตาละปัญหาละ แย่ละ อันนี้แตกไหม เรียบร้อยโดนละ โดนละอ่าโดนเผาไหม้ครับ เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยโดนเผาไหม้ครับ นี่ประโยชน์ประโยชน์ของเผาไหม้ ถ้าเขาตีที่มันไม่ใช่ ulti มันก็จะอย่างนั้นแหละ กด auto เลย พี่บาสเขาเล่นเองหรือมีคนเล่นให้ครับน้องปุณครับน้องปุณเป็นคนเล่นให้ครับเหมือนที่เคยสัมภาษณ์น้องปุณนะครับผมตัวแทนประเทศไทยนะครับ ไอ ดี nobody น้องปุณเป็นคนเล่น Rising Hope เนี่ยครับที่ทักมาเนี่ยครับ ถ้าถ้าใครไม่เคยดูคลิปสัมภาษณ์นะครับไปดูคลิปสัมภาษณ์ได้ความรู้เยอะ ได้ความรู้เยอะเลยครับคลิปนั้นเพราะว่าพี่ก็เพิ่งรู้จากคลิปนั้นเยอะเหมือนกันพวกเซตดอกไม้อะไรพวกเนี้ยเซตดอกไม้สักมิโมนะครับได้คลิปได้ได้ความรู้จากคลิปนั้นด้วยนะครับทำไม่นานแล้วช่วงช่วงตัวแทนประเทศไทยไปแข่งนะครับเอาล่ะหูคนนี้พันไอ้นี่อย่างเยอะแต้มอย่างเยอะนะครับแต้มสี่พันหกอ่ะมาดูดูกันอ่ะตาสุดท้ายแล้วละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่บ้าตอนแรกเล่นเองอยู่แล้วตอนหลังไม่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกันเลยให้ให้น้องปุ่นเล่นให้นะครับ Rising Hope นะครับ เอาละตรงนี้ครับ กลับมาแต่พี่บัสดูอย่างดูดูอยู่นะพี่บัสชอบดูนะครับพี่บัสดูอยู่นะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เล่นทีมเดียวกันเลยว่ะทำไงดีวะ แล้วใส่เฟโกก่อนเลยไหมเฟโกเขาไม่มีไม่มีโต้ใช่ไหม เอาไงดีวะ หรือว่าใส่วาเนสก่อน ทำไมทีมมันคล้ายๆกันเลยวะ เฮ้ยอันนี้มันและหรือว่าใส่แมกนาก่อนเลยดี แมกนาจะได้ติดอมตะไปก่อนเอาไงดีอะ เอาเอาใส่แมกนาก่อนเลยแล้วกัน แมกนาติดติดติดไอ้นี่ไปก่อนเลยคงกระพัน วาเนสบอกอ่าให้แมกนาก็ได้โอเคไม่ได้ใส่เฟโกแล้วจังหวะนี้ มาฟาดมาอ้าวแล้วเราก็ติด stun อืม เราทำไงดี แบมโอเคได้อยู่ได้อยู่ มิโมฮิวไปก่อนแล้วกัน ล้างเผาไหม้ได้ด้วยปะ น่าจะล้างเผาไหม้ด้วยเออล้างเผาไหม้ได้โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะครับอันติมาก่อนจังหวะนี้ โอเคแล้วสวนไหมสวนครับปืบปลายสวยครับ เหมือนเปิดทีหลังได้เปรียบเลยว่ะ จิ้มมาเอาเขาได้คงกระพันครับโอ้คงกระพัน turn สองเขาเล่นอย่างนี้นี่เองเขาคงกระพัน turn สองครับ ฮิวไป โอเค อันนี้ติดคงกระพันอยู่งั้นเอา เอาโนเอล โอเค ปาดมาติด stun โอ้เราทำ stun บ่อยๆป่ะเนี่ยคงกระพันหมดแล้วเอามาตามหมดแล้วโอ้เราไม่ได้ตีสวนด้วย ฮิว ชุบชุบใครดี ชุบแมกนาหรือโนเอล ชุบโนเอลดีกว่าจะได้ทำ ทำประสานได้ กลาง จังหวะนี้ต้องยวมเฮ้ยต้องเอาแมกนาตายก่อนโอเคแมกนาตายก่อน แล้วก็โนเอลมาทีมเฟโกโอเคเฟโกสวนได้ฮิวเลื่อนไหมไม่ได้ฮิวเลื่อนหน่อยๆอ่ะสวยครับจังหวะนี้สวยเลย สวยเลยแล้วได้คงกระพันเฟโกอันนี้คือข้อดีของการตีบอท ได้คงกระพันครับ ปึ๊บโอเคสวยเลย แล้วโนเอลก็จิ้มธรรมดาไป ให้ติดอมตะไปก่อน อ่าเฟโกเขามาแต่เรา อ่าโอเคตีมเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเค ก็ถือว่า เฟเฟโกใช้ bot ถ้าตีกับ bot ก็โอเคนะ โอ้เขาทำ damage เยอะนะครับเนี่ย โอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเฟโกสำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากดูต่อ มาดูในไลฟ์นะครับกดไลค์กันเยอะๆมาดูกันเยอะถ้าวิวเยอะเดี๋ยวจัดให้ดูทุกสัปดาห์ก็ได้ <laughs> เพราะว่า ไอ ดี พี่บัสอย่างที่รู้กันเพราะว่าผมเอ่อมี One Punch Man The Strongest เนาะ ไอ ดี พี่บัสแล้วก็ Black Clover ถ้าคนขอมาดูกันเยอะๆผมจัดให้ได้อยู่แล้วนะครับผมคุยกับน้องปูนคุยกับพี่บัสได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ